มนุษย์ไม่อาจหลีกหนีสิ่งแวดล้อมและชุมชนได้ นั่นเพราะต้องอาศัยผู้อื่นในการก่อเกี่ยวชีวิตให้มีทิศทาง เพื่อเดินไปสู่อนาคต หรืออย่างน้อยก็กิจกรรมต่างๆ อันเป็นระเบียบในชีวิตประจำวัน การสร้างคนดี สังคมดี ต้องเสริมความเข้มแข็งจากภายในให้ทุกคน ให้มีคุณธรรมยึดเหนี่ยว นั่นคือความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกก่อกำเนิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามแนวพระราชดำริจากพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า มีพระกระแสรับสั่งให้พัฒนาชุมชนและพื้นที่โดยรอบบึงพระรามเก้า โดยใช้ บวรเป็นแกนหลักในการพัฒนา
คำว่าบวรเริ่มต้นบอใบไม้บ้านก็คือที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนั้นประกอบด้วยหัวหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือ ญาติคำว่าบ้านไม่ใช่อาจจะลึกลงไปอีกหมายถึงทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งจังหวัดคนอยู่ในบ้านมีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องทำให้บ้านน่าอยู่ก็เริ่มจากความสะอาดในบ้านความสะอาดของชุมชน ต่อมาคำที่สองคือวัดวัดนั้นเป็นตั้งแต่โบราณมาแล้ว เป็นสิ่งที่คู่กันกับบ้าน คำว่าวัดหมายถึงให้ความอบอุ่นมากขึ้นไปอีกให้ความรู้การเรียนรู้ของชีวิตคือตัวนักบวชนั้น ก็มีหน้าที่ ที่จะหาความรู้ใส่ตัวเองฝึกฝนให้ชำนาญเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งของบ้าน คำที่สามโรงเรียนเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ตั้งแต่เยาวชนถึงปัญญาชน เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จึงจำเป็นต้องรู้จักหน้าที่ของการเรียนรู้ด้วย
ซึ่งนั่นก็คือสามประสานที่เป็นรูปแบบชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยก่อน อันได้แก่ บ้าน หมายถึงราษฎร วัดคือศาสนา และโรงเรียนคือราชการ ให้พึ่งพาอาศัยและพัฒนาร่วมกัน รับฟังความคิดเห็น แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกัน เพื่อต่อยอดสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อผ่านมาหลายสิบปีชาวบ้านแถวนี้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่พระองค์มีพระราชดำริรับสั่งให้ฟื้นฟูบริเวณโดยรอบ จากนั้นชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นตามลำดับ อย่างแรกคือมีน้ำประปาและไฟฟ้าใช้ ละแวกบ้านและลำคลองก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น มีโรงเรียนไว้ศึกษาให้บุตรหลานเล่าเรียน ตลอดจนพื้นที่แห่งนี้มีความหลากหลายอันเป็นหนึ่งเดียวในแง่ที่มีคนหลายศาสนามารวมกัน ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็น
ในที่มีสามศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม แต่ว่าเราก็อยู่กับแบบฉันพี่ฉันน้อง พอมีกิจกรรมทางวัดอ่ะเขาก็มาช่วยเหลือค่ะ อย่างเช่นพระเขาก็จะมามีทุนการศึกษาให้เด็กค่ะ โรงเรียนก็อยู่ละแวกกับชุมชน ก็เวลาโรงเรียนก็มีกิจกรรมก็เชิญผู้ปกครองที่มีอาชีพต่างๆ เข้าไปทำวิชาการในชุมชนได้อะค่ะ อย่างเงี้ยก็คือเหมือนว่าเราเอื้อต่อกันนะคะ
ก็คือแบบอยู่กันโดยไม่มีปัญหาไง คริสต์เขาจัดงานพวกคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามีมีหนังสือมาเชิญพวกเด็กๆอ่ะไปร่วมสนุกอะไรเงี้ยอย่างคนพุทธอย่างนี้อิสลามจัดงานอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาแบบถึงเขาไม่ได้มาช่วยเขาก็มาดูมาซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้แต่อิสลามเนี่ยเขามีมูลนิธิผัดใบเขาก็จะแจกสตางค์พวกเด็กกำพร้า
เมื่อชุมชนมีความสุข สงบ ร่มเย็น ย่อมส่องให้เห็นถึงสิ่งปลูกสร้าง อันมีความหมายร่วมกันด้วย สถาปัตยกรรมของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นต้นแบบแห่งความพอเพียง มีพระราชกระแสรับสั่งให้ปรับแบบพระอุโบสถและอาคารอื่นๆ ให้มีขนาดเล็กจากเดิมทุนสร้างร้อยล้านบาท ให้เหลือเพียง สิบ ล้านบาท พระราชประสงค์ให้สร้างวัดขนาดเล็กและมีพระไว้สั่งสอนชาวบ้านในบริเวณนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดที่ใหญ่โต เน้นเอื้อประโยชน์ต่อชุมชนได้เป็นสำคัญ โดยยึดหลักแห่งความประหยัดเรียบง่ายและเกิดประโยชน์สูงสุด
เริ่มจากการดำริที่จะสร้างวัดพระรามเก้าเกิดขึ้น โดยการบริจาคที่ของคุณจวงจันทร์สิงหเสนี ให้โรงเรียนห้าไร่ ให้วัดแปดไร่ครึ่ง ก็มีที่อยู่สิบสามไร่ ก็แบ่งกัน แล้วก็มีประตูเปิดหากัน โรงเรียนเดินเข้ามา พระเดินเข้าไปโรงเรียน นักเรียนเดินเข้ามาวัด เรามาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็ทำโครงการข้าวก้นบาทหลวงตา บิณฑบาตมาเหลืออาหารก็ให้นักเรียนมารับประทานข้าวที่วัด วันละหนึ่งห้องก็หมุนเวียนกันไป ก็ประเมินดูว่านักเรียนชอบไหม ปรากฏว่าชอบ จุดประสงค์เพื่อหนึ่งเพื่อให้โรงเรียนกับวัดมีความผูกพันกัน เมื่อโรงเรียนกับวัดผูกกัน ลูกเข้ามาผูกพันในวัด พ่อแม่ก็เข้ามาผูกพันด้วย ก็เป็นโครงการ นี่เป็นจุดประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าคือความสร้างความผูกพันระหว่าง โรงเรียนกับบ้านกับวัดอยู่ด้วยกัน นี่คือคุณูปการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า
นับเป็นพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกล ตลอดพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำให้ที่นี่กลายเป็นชุมชนต้นแบบตามหลักบวร แก่ชุมชนและวัดอีกหลายแห่งทั่วประเทศไทย โดยมีวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกทำหน้าที่เป็นแกนนำเผยแพร่องค์ความรู้ดังเช่นวัดในอดีต